เกาะติดทุกข่าวสารทั่วไทย กับศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก.
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงจากศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก. สงขลาค่ะ จังหวัดตรังพัฒนาระบบการรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอุดตันเฉียบพลันแบบครบวงจร อีกทั้งพัฒนาการส่งต่อผู้ป่วยทางอากาศยานเป็นครั้งแรกจากจังหวัดต่างๆ ในภาคใต้ตอนบนและตอนล่าง นายแพทย์สมบัติ สทนสวภาค ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตรังเปิดเผยว่า โรคหลอดเลือดสมองอุดตันเฉียบพลันแบบครบวงจร เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับ 2 ของโลก อัตราการตายต่อประชากรแสนคนมีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น ผลกระทบของโรคหลอดเลือดสมองทำให้ผู้ป่วยมีความสามารถในการดำเนินชีวิตประจำวันต่ำ หรือเสียชีวิต จังหวัดตรังจึงได้พัฒนาระบบการรักษาผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองอุดตันเฉียบพลันแบบครบวงจร ด้วยวิธีการรักษาผ่านสายสวนหลอดเลือดสมอง และพัฒนาระบบบริการ มีการเชื่อมโยงตั้งแต่ระบบปฐมภูมิ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ มาใช้ในการดูแลรักษา และการส่งต่อผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ทั้งนี้จากการพัฒนาระบบการดูแลทำให้ระยะเวลาตั้งแต่ผู้ป่วยเกิดอาการจนถึงรักษาสำเร็จลดลงจาก 474 นาที ในปีงบประมาณ 2563 เหลือ 353 นาที ในปีงบประมาณ 2564 ซึ่งลดลงถึง 121 นาที ล่าสุดมีการพัฒนาส่งต่อผู้ป่วยทางอากาศยานเป็นครั้งแรกจากจังหวัดต่างๆ ในภาคใต้ตอนบนและตอนล่าง โดยได้รับความร่วมมือจากกองทัพอากาศ กองทัพเรือ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ส่งต่อผู้ป่วย ทำให้สามารถลดอัตราการเสียชีวิตของผู้ป่วย ลดความพิการ ลดค่าใช้จ่ายของครัวเรือน และประเทศในการดูแลผู้ป่วยพิการด้วย วินีนาถ สุรกำแหง ศูนย์ข่าววิทยุ ม.ก. สงขลารายงานค่ะ
รวดเร็ว ฉับไว เพื่อชุมชนไทย ทุกวัน